สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยที่ แปด ครอบครัวของฉัน เรื่องที่ ห้า กิจกรรมในครอบครัวนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนนะคะคุณนี้มีนิทานมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นิทานเรื่องครอบครัวมีสุข
เป็นยังไงมั่งคะเด็กๆ ฟังนิทานจบไปแล้ว ในนิทานเขากล่าวถึงอะไรบ้าง เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องการมีความสามัคคีในครอบครัวนั่นเอง การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว การดูแลกัน การมีมารยาท การต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกันนะคะ เมื่ออยู่ในครอบครัวของเรานะคะ ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน มีอะไรก็จะช่วยกันทำในบ้านของเรานะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่ทุกคนมาพบปะสังสรรค์กันนะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตร เพราะว่าประเทศไทยกำหนดให้วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันครอบครัวนะคะ เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัวที่อยู่ห่างไกลก็จะมาพบปะกันแล้วก็มาร่วมกันทำบุญนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพครอบครัวเหมือนกันนะคะ ให้ความรักและความอบอุ่นแล้วก็อบรมดูแลสั่งสอนลูกนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกของเราที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพการ ช่วยกันทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะคะ ต้องมีความสามัคคีนะคะ เราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วยนะคะ สิ่งไหนที่เราพอทำได้เหมาะสมกับวัยของตัวเอง เราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเราได้นะคะ การปลูกต้นไม้และการทำความสะอาดรถ ก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยรักกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วยกันในการทำงานนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพการเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนในครอบครัวต้องมีวินัยในตัวเองนะคะ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะเก็บเองนะคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ การทำอาหารร่วมกันก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างช่วงเวลาที่ดีให้กับครอบครัวนะคะ เพราะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วยกันทุกคนเลยค่ะ การไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันก็เช่นกันค่ะ ทำให้มีความสัมพันธ์กันมากขึ้นระหว่างครอบครัวนะคะ และก็ยังทำให้ความรักเนี่ยได้มีความรักความอบอุ่นกันมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเราเรียนมารยาทในการยืนแล้วนะคะ การยืนตามลำพังเป็นยังไง การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ หรือว่าการเข้าแถว หรือว่าการเดินผ่านผู้ใหญ่เนี่ยเด็กๆควรทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเห็นผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้อยู่นะคะ เวลาเด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่เนี่ย เด็กๆก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย พร้อมโค้งลงเล็กน้อยนะคะ ลูกแล้วก็เดินผ่านท่านผู้ใหญ่ไปนะคะ เราจะไม่วิ่งปูดอย่างนี้ไปเลยนะคะ และเวลาผู้ใหญ่ยืนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ยืนยืนอยู่แล้วเวลาเราเดินไปเนี่ยเห็นผู้ใหญ่ยืนอยู่นะคะ เด็กๆก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดินผ่านท่านไปนะคะ การบ้านสถาบันวิจัยหน่วยที่แปดครอบครัวของฉันเรื่องที่ห้ากิจกรรมในครอบครัว ให้เด็กๆนับจำนวนธงที่มีพยัญชนะทอธงในมือของสมาชิกในครอบครัว แล้วเขียนพยัญชนะทอธงตามรอยประนะคะ
Unit eight, My Family, Lesson five, Family Activities. Color and pronounce the words. M, mother. M O T H E R, mother. F, father. F A T H E R, father. X, xylophone. X Y L O P H O N E, xylophone.